สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราดียูช็อปเช่นเคยครับ วันนี้ ยาริสนะครับ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีสเกิร์ตรอบคันครับทรงสปอร์ตนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ มีไฟทรงแนบนะครับ สปอยเลอร์นะครับ นี่ฝาถังดำด้านนะฮะ มาดูนะครับ มาดูจากด้านนอกก่อนนะครับ นะครับ มีครอบมือนะครับ มีเบ้ามือดำด้านนะครับ
ไม่มีอะไรปัดตรงล้อให้มันต่ำ
แล้วก็มีสเกิร์ตนะครับดูสเกิร์ตข้างแล้วก็กันกระแทก ตัวนี้ของตรงรุ่นนะครับกันกระแทกตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ลูกค้า request มาเลยครับ ขอเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ลูกค้าออกแบบเองครับตัวนี้ ตัวนี้มันกระจกมีไฟนะครับ ตัวนี้ก็ทำเพิ่มนะ ครับผม ครับเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ มีสเกิร์ตหน้าครับ เนียนแนบ เนียนแนบ ตัวนี้ก็มี daylight นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ สำหรับรุ่นที่ไม่มี daylight นะครับ รุ่นที่ไม่มี daylight ก็มาใส่เพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ ดูข้างบนดูข้างบน ตัวนี้ตรงรุ่น โอเคครับเรามาดูด้านนี้ข้างนี้มั่งครับ ข้างนะครับกระแทกเหมือนกัน สวยงามนะครับ นี่ก็ได้ท่อคู่ด้วยนะครับ ได้ท่อคู่ อ่า ท่อคู่นะครับ สวยนะครับ คีบฉลามครับ ตัวนี้ก็ จากของเดิมครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นคีบฉลามนี่ก็สวยงามเงางามเลยนะครับ มาดูภายในบ้างครับ ภายในนี่ก็ ลูกค้าสั่งทำพรมนะครับ พรม ห้าดี นะครับ ตัวนี้ เข้ารูปสวยงาม อ่า เข้ารูปสวยงามนะครับ ตัวนี้น่าใช้นะ นุ่มเลยเนี่ย นุ่มเลย นุ่มสวยครับ สบายเท้านะครับ เข้าไปเหยียบก็สบายเท้านะครับ ดูนะครับ โอ้โห มืดไปนิดนะครับ สบายเท้าชิ้นเดียวนะครับ ด้านหลังนี่คือชิ้นเดียวเลยนะนี่ชิ้นเดียวนะ ด้านหลังนะฮะ ชิ้นเดียวยาวไปนู่นเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ มี เพิ่มเติมที่กล้องบันทึกด้วยนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นเลนส์กระจกเลยนะครับ อ่า เก็บสายเรียบร้อยนะฮะ อ่า สายไม่มีมาระยงระยางนะครับ กล้องด้านหลังก็จะเป็นอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกตรงนี้ เรียบร้อยครับ ก็จบสวยงามเลยครับคันนี้ นะฮะ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราดียูช็อปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ